สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยเนาะมื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสาลิงจ้า ตอนนี้น้องตุ๊กอยู่ที่ สวนยางน้องกุ๊กกิ๊กทุกคน อ่า ตอนนี้น้องตุ๊ก กับน้องกุ๊กกิ๊กแล้วก็แม่น้องตุ๊กจะพากันไปหาหน่อเนาะทุกคน ไปหาหน่ออยู่แคมป์สวนยางน้องกุ๊กกิ๊กเพราะว่าสวนยางน้องกุ๊กกิ๊กนี่จะติดอยู่กับ แคมแม่น้ำสานทุกคนฉะนั้นหน่อไผ่จะอยู่แคมแม่น้ำสานเนาะทุกคนซึ่งหน่อไผ่นี้เป็นหน่อไผ่ หน่อหน่ออย่างหน่อแบบมันใหญ่กว่าหน่อสั่งหน่อไผ่อีกทุกคนเป็นหน่อที่แบบ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดเลยทุกคนถ้าถ้าแบบว่าอ่าเจอหน่อใหญ่มันจะใหญ่ใหญ่ หน่อสลัดนี้มันจะออกแบบสีบัวบัวทุกคน ถ้าเป็นหน่อไผ่มันจะออกเป็นสีขาวๆแต่ว่าอันหน่ออันนี้มันจะออกสีบัวบัวนิดนึง จะเป็นหน่อที่ใหญ่ขนาดทุกคน คืออย่างน้องกุ๊กกิ๊กเนาะทุกคน เบิ้งทุกคนเบิ้งสภาพกุกอย่าง ฝนตกฟ้าลมแหงทุกคน ก็เลยแบบ เป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแบบนี้อะทุกคน
เราเสียต้นยางไปเกือบร้อยต้น
กุ๊กกิ๊กเสียกกยางไปเกือบร้อยต้นจริงหรือนี่ทุกคนกกยางลมเนาะไปไล่กกยางหักออกเลย
ปีกายนี่ต้นยางหักห้าสิบปลายต้น
ปีไก่น่ะ
เออ
ปลา
เด็กตอนนี้เพียงเลยตอนนี้
อันนี้เป็นว่างกันเลยเนาะทุกคนเบิ่ง
ไม่เชื่อก็ดูเอา
เขาจะหาหน่อไปแกงกินสวยอยู่
แม่บอก
อ่าเถียงน้องตุ๊กเนาะทุกคนเพราะว่าอัน
แม่บอก
น้องกุ๊กกิ๊ก แล้วก็บิ๊กแล้วก็เมอร์ดี้แล้วก็แม่กุ๊กกิ๊กเนาะขึ้นมาน่ะแล้วเพิ่นกินข้าวสวยแล้วก็เลย จะไปเอ็ดซุปผักกับแกงหน่อกินอยู่เถียงน้องตุ๊กนั่นเองนะคะ เอ้า อันนั้นก็ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เบิกยาง ออกเดียวทุกคนหากระขีดมาแล้วเมื่อกี้นี่
อย่างออกคือว่าเขาคีดเขาคีดเขาคีดเราเลยน้ำอย่างได้แบบไร เราไม่รู้ขีดยางโอ้น้ำมาจากไหน อ่ะไม่ป้า อ่ะ
อ้าวอย่างยางซีน ทุกคนแมงมุมชนิดนี้เป็นกินเลยทุกคน
ห่างมันห่างมันเหนียวด้วย
แมงมุมแบบเป็นกินเลยนี่นะ
แสบ
อืมแซ่บสุดๆเลย
มัด
อืม ใส่ใส่เฮ็ด ป้าทุกคนเฮ็ดเฮ็ดสนุนทุกคนใส่แกงนอ แซ่บ มากมากเลยทุกคน
ฮะ
นี่ โว้ว โอ้ my god นี่ทุกคน ว้าว
เฮ็ดสนุนอยู่สัญญางค่ะบ่เอเอ
น่ะ
แม่เฮาก็เก็บเมื่อล่ะผู้ตก ที่หมดกัดมือเฮา
บางไงได้ที่สนุนเนาะแบบกกอย่างใช่ไหม
โซสุกเหลือคือ
มดกัดมือ
อืม
คือยุงกัดเลย
หมดก้นเลยอ่ะ
นี่ทุกคน
แกงนออ่ะ
อืมน้องตุ๊กบูฮัวทุกคนยังจื้อได้บ่เนาะว่า
นอใหญ่
อ่าสถานที่นี้น้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กเคยพากันมาหาหน่อเนาะกิ๊กเนาะ
นอใหญ่
เออแม่นแล้วก็ได้แต่หน่อเดียวหน่อเดียวแล้วก็เป็นหน่อที่แบบใหญ่ขนาดเลยทุกคน
จมงอน อุ้ยหมดหมดแล้วกัด กัดเจ็บเลยอันนี้กัดเห่า
ใส่หมดยัง
นี่เอามาสิกัดมือ
นี่นี่นี่ ไปไปหาเบิ้ง แม่ห้า โอ้โอ
เห็นอยู่ป่ะ ฮะ
นี่นอ เด้ แม่นบ่
นกไผ่บาน
ซอกแม่นอันนี้นอไผ่บาน
อืม
นอไผ่บานทุกคน
บาน
แต่ว่านอไผ่จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ
คือกันอยู่แต่ว่าไผ่อันนี้เฮ็ดมังคอลามกินได้เนาะป้าเนาะ
นอไผ่นั่นน่ะแซ่บแถวทางเขามานะ
นอนั่นน่ะ
นี่ทุกคนเจอนอแล้วเนาะ
บ่มัก
นี่
ส่วนสั้นเว้ย
ได้มาแล้วหน่อหนึ่ง
ป้าป้าตั้งมาห้านอนี่ว่ะ
อ๋อ
อุ้ย
อาหารนอกช่วย
นอกแกงกินช่วย
ยุงไล่ไล่ทุกคนมึงไหม
แม่นหมดเลย
บินตอมไปไล่
อ่าบาท
เสือนอเขาเบิ่งให้ดู นี่ทุกคนนอ แต่ออกสีบัวๆแบบนี้นะทุกคน นี่เลยละ
นี่ก็คือหนองไผ่บ้าน นอนใหญ่มันเฮาได้อยู่บ้านนั้น นั่นบ่
อืม เขาได้อยู่นี่หรอบอ
บ่ดังนั้น
เออได้อยู่นี่เนาะ จำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว
กาย
อืม เมื่อไหร่วะ
อืม ไปย่างไป
ไปออกไป
เราดีให้ดังแท้
นี่ทุกคนนอที่แม่น้องตุ๊กห้ามาได้ทุกคนได้สำเนียงทุกคน นี่ เขาจะไปเอ็ดแกงนอกสินะทุกคน แต่ฝากเดี๋ยวเราทุกคนท้าเบิ่งคลิปต่อไปได้เลยเนาะนี่นอ เป็นบักไล่ ได้ประมาณนี้นะทุกคนนออันนี้เป็นนอไผ่บานนะทุกคนนี่จะเป็นสีแบบนี้นะนี่ ไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ มาเก็บผักกูดเนาะทุกคน
เห็นแล้ว
นี่ ว้าว
เห็นแล้ว นี่ไง
นี่ไงมันเหี้ยนหมดแล้ว
มันเอาไม่ได้ มันเอาไม่ได้
เบิ้งก็ที่ลงไป เก็บไปใส่สุผักได้เบิ้งอาจับก่อน อุ้ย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 
เขาบอกแล้วลงไม่ได้
อันตรายเสียจริง
ลงไปยืนอยู่ห้วยไอ้นั่น
เหี่ยวเหรอมันก็ไม่ได้เป็นเหี่ยวเด็กกูกิ๊กให้ที่เขาลงทางคุณนะ
บ่เอาก็เอานี่บ่ได้ เอานี่ก่อนนะบ่
ทุกคนแม่ต้องตู้ห้านอได้น้อยหนึ่งเนาะทุกคน
เออ ห้าหกหน่อ
อืมห้าหกนอ ถ้าไปยังรู้ว่าการกินอะไรของเราจะเป็นอะไรเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บนี่แล้วก็ไปเก็บเฮสนุนเฮสนุนอย่าเฝ้าเก็บเด้อ ถ้าเขาแด้ อย่าเก็บเฮสนุนนำ
อย่านอนกองพุ่นเด้
จะเลยลงไปเลยทุกคนโอ้โอ้ บ่มีมองให้เหยียบเลยนะ มีก็ แต่ว่ามันอยู่กอง
ยอดใบเยอะๆเอามาส้มคุใส่หัวหัน
ป้าทุกคน มะกุกนี่ สุกใหญ่มาก นี่แหละงามงาม
อ้าวยอดนี่
ทางลุ่มพ่อแม่เก็บอ่ะ เออลงไปเก็บเลยแม่
แล้วแต่
นี่ทุกคน ผักกูด
ไปขึ้นมา
ป้าไหมเก็บพันหมดมันได้เอ
เออแม่ฮะก็มาเก็บ พุ่นน่ะแม่ป่าเขาว่างว่างงามพุ่นน่ะ
แม่กิ๊กเอามาเก็บเก็บไปซุปอ่ะ
เก็บไปกิน
เก็บไป
เก็บแต่โดน
อ๋อ แม่อีกิ๊กเก็บไปกิน
เออกองอยู่ตู้เย็นนั่นเด้
เก็บไปกิน ไม่ยอดนี่มันคือแม่ไปทางนี้ ทุกคนบอกยอดอันนี้ ฮ่าฮ่า โหดสุด
ขึ้นมาแล้ววะ อืมเจ็บหัว น้ำไผ่เกาะหัว
อย่าลืมท้านี่ทุกคน เขาจะลงไปกองน้ำเนื้อเนาะ
เป็นเดี๋ยวสิบ่มีอยู่บ่เบิ่งฝากด้านนั้น
แม่เลย เดี๋ยวตู้ขึ้นไปที่ฟ้าคุกิ ตากล้องลงมาได้บ่
จับกล้องเด้เด้ไปตุกจับกล้องไปก่อน
มามา ตากล้องนี่บ่ได้เรื่องตากล้องกล้าลงมาจับเองแล้วเนาะ นี่ทุกคนพักกูด
ตุกเจ้ากล้าบ่ดึงหน้ามันนี่ฮูดเลย
เอาจะพัก ให้ฉันแป๊บ นี่ทุกคน เอาไปผัดกินแล้วแบบกินกับข้าวเจ้า
อร่อย
แซ่บ
แต่ว่าผักยอดแนวอื่นเขามักยอดแนวนี้หลายก่อน
มันก็เป็นใบสิแม่นแล้วยอดใบนี้จะแซ่บก่อน
แต่ว่ามันสิบ่มันบ่เมื่อ
นี่แม่น นี่ ยอดนี้
เส้นยอดใหญ่มันงามจริงๆ เนาะ
อือฮึ
เนาะว่าบ่ อืม ของเมืองแม่ค่ะ อ่ะ <laughs> เราจะมากูด
ฉันว่าไม่ได้ ก็ฉัน มาไม่ได้
เฮ้ตุ๊ก
ป้าทุกคนยอดนี้
เด็ดให้หมดเด้อ
นี่นะทุกคน
บึดเดียว
ยอดใหญ่ขนาดเลย
ป้าถึงน่ะ
อ๋อตัวนี้ อ๋ออันเด้อบงวะ มาโอ้ย
จะเป็นมักนำ
คุณมาเดี๋ยวน้ำค่อยเด้
โอ้ลงมาไหม
มาคุณฮิเด้อฮิเด้อ
มาหน่อยเอาแองคิดดู
ก้อยถึงเนื้อมา โอ้ย
ขึ้นไปอีกไอ้ตุ๊ก ไป ไปอีก
ไป
ปะ
มาแด่ พอแล้วแหละ
บอมันยังมีอยู่เถอะไงตุ๊กกำลังสิเอา
อ่า
พุ่นไอ้ตุ๊กนะเอาได้นะ
พอแล้ว
นู่นพอแล้วกลับลงมาเถอะลูก บิดกลเขาอีก
งามงามเลยก็ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวน้องตื้นไปแล้ว มงกกนี่
ไปเด้อพี่ลอกเด้อพูดสิ
พูดแบบนั้นสิ
โอ้ยตื่นหมด
เกือบจะขาด
ป้า
เกือบจะขาด
อะไรเนี่ยทุกคนโอ้ โห โอ้ มันเป็นผักกูดยักษ์
โอ้ยเดี๋ยวมาตา
โอ้ เบิ่งแม่ไอ้ตุ๊ก
ป้าแม่นะคะน่ะ
เออ
เดี๋ยวสิเก็บดู
ป้า
ป้าทุกคนบัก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  ป้า
ป้าผักกูดบอกไอ้โย่
ผักกูดอเดอนี่น่ะ
เฮ้ยบ้องเลย
ทุกคน <gasps> กิ๊กจับคอกิ๊ก จับคอจับคอ ทุกคน ผักกูดยักษ์
ใหญ่กว่าหมู่เลยหมดนี่นะ
<gasps> ใหญ่ก็พูดเลยทุกคนผักกูดยักษ์
ป้าทุกคน ถ้าบ่เห็นก็คือสิบ่ได้กินเบิ่งเกือบซ้ำแค้นเฮา
โอ้ ป้าทุกคนนี่ผักกูดยักษ์เนาะ
ไป
ไปไป อ่อนยังไงวะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแคบก็จะตายง่ายนะแบบปื้นเลยนะ
เอาตื้นเนาะ บ่
นี่ทุกคนต่อมาเราจะมาเก็บ เห็ดกันนะคะ นี่ทุกคน
เรากลัว ยังบ่แล้วกับไอ้นี่อยู่
อืมเราจะเก็บพวกเสื้อไปเนาะอู้ มันสิบุเละว่ะกินไปเอาใบได้มาห้องไหม อ่ะ ใหญ่มากกุ๊กกิ๊กนี่ไม่ปะไม่บางเลยนะ นี่ทุกคน ไปไว้แน่กุ๊กกิ๊ก เป็นเห็ดสนุนเนาะทุกคนแบบยามนี้มันจะออกตลอดเลย มันจะออกเป็นบางไม้เลยเนาะ เธอจับก็ได้ฉันเก็บแป๊บเดียว เละแล้วทุกคนแบบฝนตกเธอเนาะ เห็ด ขนุนหรือว่าเห็ดหูลิง
ฮะ
เห็ดหูลิง
กูเดือห้อง
คนไทยหอก
ไม่น่ะ
อือฮะ
ห้อง ยังบ่แล้วอยู่
ดีใจแฮง นี่ทุกคน เอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะทุกคน
ไปหมดละ
หมดละ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอปิดคลิปเพียงให้ทุกคนโอ้ หัวล้านเปอร์เกอร์เลยทุกคน เฮ้ยยังไม่แล้วกับเห็ดตัวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นกินบ่วะ
เฮ็ดนะ
มันก็คือเห็ดตัวนั้นเลยเนาะ
บ่แม่นเฮ็ด
โอ้ยเห็ด ผักกูด โอเคนะทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กก็จะขอปิดคลิปเพียงให้เด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปนะทุกคนฝากทุกคนมาติดตามคลิปต่อไปเด้อว่าพวกเราจะไปเฮ็ดหยังกินละอ่าอยู่ที่นาเฮามื้อนี้มีกิจกรรมอย่างแน่เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเด้อทุกคน มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย